一二三四五六七八九十，九十，一二三四五六七八九十，汉语数字，汉语数字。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 
หลังจากที่เด็กๆ หลังจากที่เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือหน้านี้แล้ว หยิบหนังสือหน้านี้มานะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ซื่อสี่ ซื่อสี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน จะเป็นหน้าทู่จือกระต่ายนะคะ ให้เด็กๆใช้เชียนปีเชียนปีลากเส้นนะคะ เส้นชู่ก็คือ จากข้างบนลงมาข้างล่าง จากข้างบนลงมาข้างล่าง เขาเรียกว่าเส้นชู่ ชู่ เส้นข้างบนลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ เส้นสู้ ให้เด็กๆใช้เชียนปีดินสอ ลากเส้นลงมาเลย แบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆลากเส้นเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่า เลขนี้คือเลขใดเอ่ย หนึ่งถึงสิบ ที่เด็กๆเขียนเลขชู่เนี่ย เลขอะไรคะ ทราบไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ตัวแรกเลย 一二三四五六七八九十จำได้ไหมคะ เลขอะไรเอ่ย十ใช่แล้ว十สิบเดี๋ยวเราไปดูว่าใช่十สิบหรือเปล่า ใช่ไหมคะ ใช่เลย十สิบนี่ไง十สิบตรงกันเลยนะคะ อ่ะ โอเค十สิบจากนั้น เขาบอกว่าให้เด็กๆถู颜色兔子十只ให้ระบายสีกระต่ายทั้งหมดสิบตัว ตามตัวเลขที่เด็กๆเขียนเลย สิบตัวนับนะคะ一二三四五六七八九十โอเค ให้เด็กๆระบายสีสิบตัว ที่เหลือระบายไหมคะ อีกสามตัวระบายไหม ไม่ต้องระบาย โอเค นะ อ่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ให้เปิดไปหน้าห้า อู่ห้าหน้าห้านี้เลยนะ แล้วก็จะเจอกับนี่แบบนี้ ให้ใช้เชี่ยนปีดินสอลากเส้นเหมือนเดิม เส้นเดียวนะคะ ไม่ต้องระบายสีนะ ลากแค่เส้นเดียวเองชานชานภูเขา ต่อไป ซู ชู หนังสือ ชู หนังสือ และเขียน เถียน นา หลิน หลิน ป่า